Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะบิมจะมา unboxing นะฮะของชิ้นหนึ่งนะที่นะมีน้องท่านหนึ่งส่งให้บิมมานะรีวิวในวันนี้นะฮะจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะไปโอ้โหคัตเตอร์มันจะพังแล้วนะฮะโอ้คือไม่ใช่อะไร เสียวมันบาดมือฟ้าโอเคเฮ้นะฮะว้าวเทรนเนี่ยโอเคเราเก็บกล่องก่อนนะคะทุกคน โอ้โห เรามาแกะกันนะฮะว้าวนี่นะทุกคนเทรนนะฮะวันนี้นะบิมจะมารีวิวนะแผ่น fingerboard ของร้าน OG Fingerboard นะคะซึ่งนะฮะร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะเพราะว่าร้านนี้นะเป็นของน้องกัสนะคะที่ขาย OG Bushing นั่นเองนะคะนี่เนี่ยแต่สำหรับวันนี้นะน้องเขาส่งเป็นแผ่นนะเพราะว่าเป็นอีกสินค้าหนึ่งในร้านของเขานะที่ทำออกมานะคะบอกเลยว่ามีไม่กี่แผ่นเท่านั้นนะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเพิ่งได้เริ่มทำคอลเลกชันมาไม่นานนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะบิมจะมาแกะแล้วก็รีวิวให้ดูกันนะคะว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าแพ็กเกจของเขาดีนะดีมากนะอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าดีนะทำแบบว่าดูดีโอเคเดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันดีกว่านะฮะแพ็กเกจโอเคมากเลยโอเคเราจะได้อะไรบ้างนะฮะจากการที่เราได้แผ่นนะฮะอย่างแรกเลยก็จะเป็นนี่ฮะสติกเกอร์นะคะของร้าน OG Fingerboard นะคะต่อมานะคะเราก็จะได้นี่ฮะ grip tape นะคะ grip tape นะฮะแล้วก็แผ่นนั่นเองนี่นะคะเป็นแผ่นนะฮะเป็นแผ่นไม้นะคะก็ต้องเป็นแผ่นไม้แหละ <laughs> เป็นแผ่นไม้โอ้โหทรงนี่ low shape สุดๆต้องบอกเป็นทรง low shape สุดๆบอกเลยว่าถ้าให้บรีมารีวิวก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งนะทรงนี้นะบอกตรงๆเตะ flip ไม่ขึ้นนะแต่ปัจจุบันบีมเล่น dynamic ไงทรงมัน low shape บอกเลยว่า low แค่นี้ไม่มีผลนะจ๊ะอ่ะโอเคนี่เป็นทรง low shape นะคะนะคะไซส์จะอยู่ที่35นะบิมว่ามันแลจะกว้างทุกคนบิมไม่ชัวร์เดี๋ยวขอเอาบรรทัดวัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาวัดกันว่าขนาดของแผ่นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ30 35จริงๆมันประมาณ35 36ด้วยซ้ำอะถ้าวัดจากไม้บรรทัดนะทุกคนมันถ้าเราวัดจากเครื่องที่มันไว้วัดเนี่ยมันอาจจะเป๊ะกว่านี้แต่คิดว่าน่าจะสัก35เพราะว่ามันค่อนข้างดูทรงใหญ่พอสมควรเลยนะคะสำหรับแผ่นโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail กันนิดนึงนะคะทุกคนมาดู detail กันนะนี่เป็นแผ่นแบบลายไม้เลยนะคะเรามาดูรูกันก่อนนะคะรูก็โอเคนะถือว่าเก็บได้ เนียนอยู่นะคะได้เนียนอยู่นะคะก็อาจจะมีรอยร่องๆนิดหน่อยนะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะส่วนดูไม้ด้านข้างกันค่ะไม้ด้านข้าง ก็ค่อนข้างทำดีนะคะเก็บเนียนอยู่นะคะสำหรับไม้ด้านข้าง น้ำหนัก แลจะมีน้ำหนักนะทุกคนมันไม่ได้เบามากนะฮะโอเค แล้วก็เรามาดูเรื่องของกราฟิกค่ะกราฟิกนะคะกราฟิกตัวนี้ไม่ได้เป็นสกรีนนะคะไม่ได้สกรีนทาบลงไปนะคะไม่ได้เป็นฟิล์มปริ้นด้วยนะคะคือสติกเกอร์ค่ะมันเป็นสติกเกอร์แปะนะคะเป็นลายนี้แล้วก็เป็นสติกเกอร์มาแล้วก็แปะกับไม้นะคะซึ่งก็โอเคค่ะเพราะว่าคือถ้าคนไม่ติดเรื่องของกราฟิกก็อาจจะรู้สึกแบบว่า ไม่ได้อะไรแต่ถ้าคนชอบลายกราฟิกก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแค่สติกเกอร์ติดอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าบิมก็เล่นได้หมดค่ะ ก็โอเคเลยคือเรามาดูถ้าเรามองเรื่องลายกราฟิกก็อาจจะแยกออกจากกันว่าโอเคอาจจะอยากได้ลายกราฟิกที่มันเป็นแบบติดแผ่นแต่ถ้าเรามองในเรื่องของความเนียน ถือว่าโอเคนะคะเราต้องมองแยกกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใส่ truck ดีกว่าว่าจะเกิดปัญหารูไม่ตรงไหมเพราะว่า หลายๆแผ่นจะเจอปัญหาเรื่องรูไม่ตรงเยอะมากบิมก็กลัวเนาะกลัวมากๆในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าการที่เราเล่นแผ่นแล้วรูไม่ตรงทำให้ฐาน truck เราพังได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็เลยใช้ truck ที่สามารถใส่ได้กับทุกแผ่นบนโลกใบนี้นั่นก็คือ truck ของ Scowl นั่นเองนะคะวันนี้บิมใส่กับ truck Scowl ล้อ Rolling Wheel นะคะเดี๋ยวเราจะลองประกอบกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะบิมก็ประกอบแผ่นนะของ OG Fingerboard เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกนะว่าน่าจะมีความใหญ่กว่า 34 นะคะเพราะว่านี่คือ truck Scowl 34 ใส่แล้วมันยังเหลือที่นะน่าจะสักแผ่นนี้น่าจะสัก35 36 นะคะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยใส่แล้วก็ ดูเนียนเรียบสวยดีนะคะอ่ะน้ำหนัก ยังบอกไม่ถูกแฮะเดี๋ยวต้องลองมาแบบ ollie kickflip อะไรอย่างนี้ดูก่อนนะคะ ความรู้สึกของแผ่นไม่ได้แย่นะคะคือรู้สึกว่ารูปทรงมันดูแบบโอเคดูกลืนดีนะคะเราลอง ollie ดู grip tape ใหม่ โอ้ย อาจจะเพราะวิมไม่ค่อยเล่นแผ่นใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ปิว คือส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคืออาจจะเป็นแบบ low shape มากๆ แล้วเราอาจจะไม่ถนัดขนาดนั้น แต่ว่า ต้องจูนสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง kickflip กัน เดี๋ยวนะทุกคน แผ่นมันใหญ่มาก พยายามจะ kickflip อยู่ ไป one two three อึ๊บ one two three ฮึบ เฮ้ย one two three อาจจะด้วยแผ่นมันใหญ่แล้วก็มันค่อนข้างตรงมากทุกคน มันก็เลยอาจจะแบบจังหวะนิ้วเรามันแบบ เราพยายาม try to kick flip นะ เออ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห เริ่มได้ อ้าวทำ 360 ได้เฉย อ่ะ โอเค เริ่มจับจังหวะได้แล้ว barrier flip เออ ได้อยู่ front pop ได้อยู่ 360 ได้อยู่ เออ ก็ได้นะทุกคน พอมันต้องจูนสักพักหนึ่ง เล่นแรกๆ มันอาจจะยังไม่ค่อยได้นะ แต่พอเล่นไปเล่นมา เออ ก็ได้แล้วนะคะ โอเค เรามาดู overall รวมๆสำหรับแผ่นนี้นะคะสำหรับบีมแผ่นนี้ในความรู้สึกบีมนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความส่วนตัวของบีม เพราะว่าเราแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันนะคะ บีมว่าแผ่นอาจจะมีน้ำหนักที่เบาไปหน่อยนะคะ เพราะว่า บีมอาจจะเล่นแผ่น dynamic มาที่มันค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะพอเล่นแผ่นนี้ก็อาจจะค่อนข้างเบาแล้วก็อาจจะล่อนไปนิดนึงนะคะอ่ะแต่ในเรื่องของการเนียนนะคะ เรื่องของรู truck ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาใส่ได้นะคะ ไม่ต้องยัดไม่ต้องฝืนอันนี้คือโอเค คือดีเลย แต่ติดอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความเบา แล้วก็ความ shape ที่มันตรงจนเกินไป จนไม่มีจังหวะจุดที่มันจะไปเตะได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะบีมเล่นแผ่นสั้นมาอีกนะคะ เพราะแผ่นนี้ค่อนข้างยาวนะ แผ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 นะคะ 100 นะคะ แผ่นนี้อยู่ที่ 100มิลลิเมตรนะคะ ความยาว ซึ่งบีมเล่น 94 <laughs> เล่น dynamic 94 ความกว้าง 34 แล้วอันนี้ความยาว 100 ความกว้างอยู่ที่ 36 มันก็ค่อนข้างต่างจากสิ่งที่เราเล่นอยู่ แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งนี้มันใช้ไม่ได้ มันเล่นไม่ได้เลย อาจจะถนัดกับใครหลาย ๆ คน แต่สำหรับบีมบีมอาจจะไม่ถนัดนะคะ แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของงานแล้วกันนะคะ อ่ะอาจจะมีความเบาไปนิดนะคะ แล้วก็อยากให้ในอนาคตนะคะ ได้ทำกราฟิกเป็นลายแผ่นฟิล์ม หรือเป็นลายแบบ ให้มันติดแผ่นไปเลยนะคะ เพราะว่าพอเป็นสติกเกอร์เล่นไปเรื่อยๆบิมมั่นใจว่าพอสไลด์บ่อยๆมันจะลอกออกไปเลยนะคะ มันไม่ได้ลายลอกแต่มันจะลอกไปทั้งแผ่นเลยนะคะ อันนี้อาจจะต้อง ทำเป็นลายเต็มๆก็จะสวยงามนะคะอ่ะก็ติดแค่เรื่องเบากับเรื่องกราฟิกนะคะ ส่วนอย่างอื่นคือ overall คือดีนะคะ ก็สำหรับใครนะที่นะสนใจนะในนะเจ้าตัวแผ่นตัวนี้นะคะ หรือว่า bushing นะคะ ก็สามารถนะไปนะคะสั่งซื้อกับน้องเขาได้น้องกัสนะคะ OG Fingerboard นะคะหรือว่า OG Bushing นะคะได้เลยนะคะ เดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ของเขาไว้ในใต้ description นี้นะคะ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะเป็นผลงานของคนไทยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ตามคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ